สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ว้าย ตายแล้ว เอภูทอง ผู้ชุบเลี้ยงและปั้นทูนเทียร่า จนได้เป็นยอดนักชกเขมร โพสต์ดราม่ากลางดึกเมื่อคืน ในวันที่เด็กกูมันยังไม่ดัง ไม่เคยมาสนใจใยดี แต่พอกูน่ะทำให้ดังแล้ว กลับมาฉกไปเซ็นสัญญา ไม่บอกกูสักคำ เห็นกูเป็นแค่ตัวเล็กๆ ไม่พูดอะไรมาก ก็อย่าคิดว่ากูโง่ แฟนมวยชาวเขมรต่างเดากันว่าเป็นทูนเทียร่า ที่ทำการเซ็นสัญญาย้ายค่าย โดยไม่บอกกล่าวเอ ก่อนหน้านี้ทูนเทียร่ามีดราม่าหลายเรื่อง ดราม่าต้องเลือกชกกุนขแมร์ในเขมรหรือ จะหากินกับมวยไทยในไทย เนื่องจากเขานั้นเรียนมวยไทยจากค่ายมวยในเมืองไทย และขึ้นชกในเมืองไทยมาตลอด ดราม่าดังแล้วทิ้งครอบครัว ไปมีภรรยาใหม่ ถูกภรรยาเก่าแฉ พร้อมขอความเป็นธรรม หลังเคยถูกทูนเทียร่าทำร้ายร่างกาย จนแท้งลูก ดราม่าเอาแต่ปาร์ตี้ออกอีเวนต์ ดื่มเบียร์จนตัวบวมไม่ซ้อมมวย ดราม่าสักครุฑตราแผ่นดินไทย บนแขนถูกวิจารณ์ยับว่าไม่เหมาะสม ล่าสุดมีดราม่าโดนนักชกไทยไล่เตะจนแขนหัก ดับฉายามือหนึ่งเมืองเขมรจนสิ้น หรือว่าโพสต์ล่าสุดของเอภูทองจะเป็นอีกดราม่าของทูนเทียร่า หักหลังผู้มีบุญคุณ เหตุการณ์เป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามปลอตั้งแต่เลือกกุนขแมร์เหมือนว่าชีวิตของทูนเทียร่าจะเจริญหวบๆเลยนะคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าก็ปกติดีนี่โกรธอะไร ในเขมรน่ะใครๆเขาก็ทำกันจนเป็นประเพณีเจอกับตัวเองมาทำเป็นบ่นถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปกติครับทำตามสัญชาตญาณใน DNA ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากรรมที่เนรคุณถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็ปกติคนเขมรน่ะบุญคุณกตัญญูคืออะไรไม่รู้จักถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มวยเนรคุณต้องแบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหากไม่ใช่ทูนเทียร่าจะเป็นใครฝากเพื่อนๆเผือกต่อ แล้วเอามาฝากแอดด้วยนะคะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สันดานเนรคุณโดยกำเนิดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาไปก็ใช้การไม่ได้แขนเคยบาดเจ็บเป็นจุดอ่อนน่ะต่อยไปก็มีแต่แพ้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตามเม้นบนครับ เผ่าเขมรน่ะไว้ใจไม่ได้บรรพบุรุษไทยเตือนตั้งหลายครั้งแล้วทางที่ดีน่ะต่างคนต่างอยู่ปิดชายแดนเลิกคบค้าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กงกรรมกงเกวียนของแท้เคยทำกรรมเช่นใดย่อมได้ผลกรรมเช่นนั้นกรรมที่ทำไว้กับประเทศไทยขอให้ย้อนกลับไปให้หมดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรื่องเนรคุณเหมือนจะฝังในสายเลือดชนชาตินี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาให้พี่ไทยเตะอีกนะจะได้รุ่งๆครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ความสันดานเลวเชื้อสายเขมรอพยพในอเมริกาซึ่งเรียกตัวเองว่า กลุ่มชนคเมริกัน เกาะศิลปะวัฒนธรรมไทยใน USA เหมือนกับพวกในประเทศเขมรที่เกาะความเป็นไทยในประเทศไทยไม่มีผิดเพี้ยน ช่อง YouTube คเมริกันกำลังเคลมเทศกาล มินนิโซตาสงกรานต์ Festival ซึ่งนับชุมชนไทยใน USA ร่วมมือกันกับสถานทูต สถานกงสุลเป็นเจ้าภาพงานแสนยิ่งใหญ่ คนเขมรไปเที่ยวอัดคลิปลง YouTube เสนอเป็นวัฒนธรรมร่วมสวนทางกับความเป็นจริง กระทรวงการต่างประเทศของเขมร ควรอายเมื่อไม่มีศักยภาพในการประสานงานในต่างประเทศจัดงานเทศกาลใดๆของเขมรให้ใหญ่เท่าไทยจนประชาชนหิวกระหายวิ่งไล่เขมือบวัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก เหมือนหมาหิวอย่างนี้ Cambodian YouTube Channel Claim the Minnesota Songkran Festival in USA Even Cambodia Embassy and Consulate Spend nothing accordingly The shameful country ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าแอดดูให้หน่อยมีธงมีป้ายขนาดนี้ในคอมเมนต์ยังมีบอกเป็นครูเต้นรำด้วย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่างานไทยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตามสันดานเหมน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่อยากเข้าไปด่าเพิ่มยอดวิวเลยแต่ก็ต้องเข้าไปกดรายงานกันด้วยว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ต้องด้านขนาดไหนต่ำตมจริงๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนประเทศนี้คิดอ่านอะไรเป็นเหมือนจัดงานที่ญี่ปุ่น ในบูธของเขมรน่ะยังติดป้ายของ Made in Thailand ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อยู่อเมริกาคิดว่าจะฉลาดปราดเปรื่องเขมรก็เขมรอยู่วันยังค่ำถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำป้ายบิดเบือนงานไทยเอาเองน่ะมันน่าละอายมากนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตราองค์กรผู้จัดงานซึ่งมีทั้ง หน่วยงานราชการไทยและหน่วยงานชุมชนไทยในต่างประเทศประทับบนป้ายงานชัดเจนได้แก่สถานทูตไทยสถานกงสุลไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาวัฒนธรรมไทยแห่งมินนิโซตา วัดไทยสปอนเซอร์ก็สินค้าไทยและชาติอื่นที่ไม่ใช่เขมร แต่เขมรน่ะเสือกมากนะเคลมเหมือนคิดว่า คนทั่วโลกน่ะจะโง่เหมือนตัวเองมั้ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่บอกเลยนะว่าเป็นสงกรานต์ร่วมอาเซียน มีแต่ธงชาติไทยกับป้ายบอกชัดเจนว่าจัดโดยประเทศไทยไปอยู่ประเทศที่เจริญแล้วแต่สอดอยังเหมือนพวกเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนวัฒนธรรมไทยขอบคุณที่ช่วยอนุรักษ์ความเป็นไทยให้คนไทยคลั่งรักไทยใช่ไหมล่ะจ๊ะเขมรปลออย่าลืมอุดหนุนสินค้าเสื้อผ้าไทยด้วยนะจ๊ะ เขมรซื้อเขมรใช้ไทยเจริญรักนะจุ๊บจุ๊บถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต่ออยู่ที่เจริญขนาดไหนน่ะสอดอเดิมๆยังไม่ยอมทิ้งเขมรจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคืบหน้าแข้งพิการสมองไทยโวยเจ้าภาพกัมพูชาจัดคลาสไม่มาตรฐาน ศึกพาราเกม การแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่าง 3-9 มิถุนายน 2566 มีการชิงชัยกัน 13 ชนิดกีฬาดังนี้กรีฑาเทเบิลเทนนิส ว่ายน้ำหมากรุกสากล ฟุตบอล 5 คนวงเล็บตาบอด ฟุตบอล 7 คน CP วอลเลย์บอลนั่ง แบดมินตัน วีลแชร์บาสเกตบอล โกบอล ยกน้ำหนัก บ็อกเชียร์ยูโดและยังมีอีกหนึ่งชนิดกีฬาสาธิตก็คือ e-sport โดยคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยร่วมกันกับ การกีฬาแห่งประเทศไทยและ4สมาคมกีฬาคนพิการประกอบด้วย สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาคนพิการทางสมอง สมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญา สมาคมกีฬาคนตาบอดร่วมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน พลเอกประทีป เนตรนิยม รองประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาและ ประธานอนุกรรมาธิการกีฬาสู่ความเป็นเลิศระดับนานาชาติรวมทั้งกีฬาคนพิการเปิดเผยว่า ด้วยทางประเทศกัมพูชาได้เป็น ภาพในการจัดกีฬาอาเซียนพาราเกมเป็นครั้งแรกทางพลเอกสุรเชษฐ์ ชัยวงศ์ ประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาจึงได้มอบหมายให้ตนมาดูว่าทางเจ้าภาพมีความพร้อมอย่างไรทั้งในเรื่องของสถานที่สถานฝึกซ้อมสนามกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัดระดับความพิการหรือคลาส เพราะเรานั้นเฝ้าระวังในเรื่องที่ว่าเวลานักกีฬาคนพิการของเราที่จัดคลาสไปเรียบร้อยแล้วแต่พอไปถึงหน้างานมักจะโดนจัดคลาสใหม่ในหลายๆมหกรรมที่ผ่านมา ซึ่งจุดนี้จะมีผลกระทบสำคัญต่อผลงานชัยชนะของนักกีฬาไทยเราอย่างมาก นอกจากนี้ อย่างเพื่อในอีก2 ปีข้างหน้าที่ไทยเรานั้นจะเป็นเจ้าภาพเราจะนำอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นที่นี่บันทึกไว้แล้วส่งมอบต่อไป กับการกีฬาแห่งประเทศไทยรับทราบและนำไปพัฒนาต่อไป ด้านโค้ชหมีสุรศักดิ์ตังสุรัตน์ ผู้ฝึกสอนทัพฟุตบอลผู้พิการทางสมองทีมชาติไทยกล่าวว่าสำหรับการจัดคลาสฟุตบอลของผู้พิการทางสมองในอาเซียนพาราเกมในครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่มีความเป็นมาตรฐานเลยจัดคลาสกันได้แบบไม่มีความเป็นสากลอย่างเช่นที่สมาพันธ์นานาชาติจัดเลยนะ และมีโอกาสที่เจ้าภาพกัมพูชาจะใช้นักกีฬาที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ลงเล่นกับเราซึ่งจะทำให้เรานั้นเหนื่อยแน่ แต่ถ้าถามว่าไหวหรือไม่นั้นตนเชื่อว่าเด็กชุดนี้ ดูจากการซ้อมพวกเขานั้นมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเชื่อว่าพวกเขาจะเข้าชิงได้เป็นอย่างน้อย ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าไปทำไมประเทศอันศิวิไลน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาคุยของเขาระดับโอลิมปิกเชียวนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสัยกัมพูชาใช้ลุงวีเป็นผู้จัดการตัวตึงน่ะเรื่องของการแกล้งพิการการันตีด้วยรายได้หลักแสนต่อเดือนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นี่จะโกงยันกีฬาคนพิการเลยเหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรก็เขมรอยู่วันยังค่ำถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แบนอีเมนห้ามจัดกีฬาอะไรทั้งนั้นคุณภาพกระจอกมากถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรหาเรื่องโกงอีกใช่ไหมเนี่ย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ